สวัสดีครับ เอฟ ซี นะฮะร้านเขียวเจริญยนต์คลองพิไกรนะครับ เอ่อก็มาอัปเดตสินค้านะครับดีๆอีกแล้วนะครับวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นะฮะ วันนี้เราก็มีสินค้านะครับมาลงใหม่อีกแล้วนะฮะลงทุกวัน <laughs> ลงลงทุกวันนะฮะไม่น่าจะขายดีนะฮะ แต่ก็ลงทุกวัน นะครับแปลก ร้านนี้แปลกครับลงทุกวันเลย <laughs> ขายดีหรือไม่ดีไม่รู้ลงทุกวัน <laughs> วันละหนึ่งหกล้อวันละหกล้อ วันละสองหกล้อหน้าแปลกนะฮะโอ้โหดูนะสินค้ามากมายก่ายกองครับ ลูกค้าก็ถามมาจริงเลยเยอะมากพี่มีโครงรุ่นนี้ไหม มีโครงรุ่นนี้ไหมถามกันจังเลยฮะ ก็มาเลือกเอาเลยครับพูดกันง่ายๆเลยตรงๆนะฮะ ไม่ต้องอ้อมค้อมมาเลือกเอาเลย นะครับเริ่มต้นนะย้ำนะครับเริ่มต้นจาก สี่พันห้าร้อย ขึ้นไปนะครับเริ่มต้น สี่พันห้าร้อย ขึ้นไปคือ ที่เราขายนะฮะต้องยอมรับว่าขายดีไหมขายดีครับเพราะว่าเราขายส่งด้วยนะครับส่งพ่อค้าด้วยนะครับเนี่ย มาเลือกเอาเลยครับเยอะแยะ ถ้าขายไม่ดีไม่ได้ลงได้ทุกวันนี้แหละครับเพราะว่าแต่ละคนถามราคาเท่าไหร่ครับราคาต่ำสุดเท่าไหร่ครับคุณมาเลือกเลยฮะเพราะผมตอบไม่ถูกหรอกครับ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าคุณจะเอาตัวไหนนะครับจะเอาถูกสุด เวลาเราชี้ไปปุ๊บเนี่ยโอ้ทำไมเละจังนะครับ สี่พันห้าร้อย หรือ สี่พัน อย่างเงี้ยบอกเละจังเลย เอาไปแค่ดึงน้ำนะครับ ทุกคนก็โอ้โหไม่ไหว ตอบเราตอบคอมเมนต์ไม่ไหวนะฮะก็เอาง่ายๆเลยคุณมาเลือกแล้วก็มาคุยกันหน้างานนะครับ แล้วบางคนเนี่ยนะฮะ โครงราคา แปดพัน เก้าพัน จะซื้อ สี่พัน ห้าพัน แล้วผมจะหาซื้อมาจากไหนได้แล้วครับ เออนี่นะฮะค่าขนส่งก็เป็นหมื่นๆนะฮะ เนี่ยโครงสวยๆอย่างนี้นะฮะจะซื้อ สี่พัน นะครับจะเอาต่ำๆอย่าว่าจะ สี่พัน เลยฮะ หกพัน เจ็ดพัน ผมซื้อหมดครับสภาพแบบนี้นะฮะ ทุกคนโทรมาถามโอ้โหเจ้าถูกๆไม่มีหรอกครับ ถูกถูกนะฮะคุณก็ต้องมาเลือกเอานะครับ สี่พัน ห้า ห้าพัน เนี่ยเออเราก็บอกว่ามีนะครับ มาเลือกเอา นะครับ โครงมีมากมายนะฮะ สยามพัฒน์ตัวละสองหมื่นนะฮะย้ำนะฮะตัวละสองหมื่นไม่เอาล้อเหลือหมื่นเก้า สยามพัฒน์บวกนะฮะเนี่ยดูได้ครับ สภาพดีนะไม่ใช่เละนะฮะรับประกันสินค้าให้หนึ่งเดือน นะฮะคุณซื้อไปเนี่ยถ้ามันเสียมันพังภายในหนึ่งเดือนคุณก็มาเปลี่ยนตัวใหม่ไม่ใช่เรื่องยากครับเพราะของมือสองนะฮะเพราะเราไม่ได้เปิดผ่าได้ทุกตัวเราไม่ทราบภายในว่ามันจะเป็นอะไรบ้าง นะครับ ถ้าคุณไปใช้เสียก็มาเปลี่ยนตัวใหม่ง่ายๆนะครับจะให้เราลื้อเช็คภายในทุกตัวมันเป็นไปไม่ได้ครับ ต้องต้องคุยกันให้รู้เรื่องก่อนนะฮะคุณจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาเวลานะฮะบางคนลูกค้ามาไกลๆมาจากนครสวรรค์หรือมาจากอุทัยนะครับมาจากชัยนาทนะฮะ ก็เราก็นะฮะต้องคุยกันตรงๆเลยฮะ ก็คุณลูกค้าก็ต้องมาเลือกเอานะครับ นะฮะเยอะแยะมากมายนะครับ ดูจากที่พี่เขียวไลฟ์นะฮะไลฟ์อ่ะก็ดูกันแล้วกัน บางคนก็โทรมาถามราคาโน้นมีไหมราคานี้มีไหมอ่าโทรมาถามได้ครับ ยี่ห้อนี้มีไหมรุ่นนี้มีไหมฮะโทรมาถามกันได้นะครับ แล้วก็มาคุยกันเรื่องราคา เพราะว่าสินค้าเรามีเยอะนะฮะเครื่อง เครื่องแน่นๆเลยฮะเต็มร้านหมดนะครับนี่ นะฮะไม่ใช่มีแค่นี้นะครับอ่าค่อยๆดูกันไปนะครับมีหลายรุ่นหลายราคา นะครับไม่ว่าจะเป็นยันมาคูโบต้ามาเลือกติดเอาครับ นี่ฮะ สองฝั่งเลยฮะตอนนี้นะครับนี่ติดโต๊ะบัญชีละเครื่องลูกค้าท่านใดที่เคยมาเขาจะรู้จักดีฮะว่าเยอะมากเครื่องที่นี่ฮะ มีเป็นพันเป็นพันๆเครื่องแล้วกันไม่ต่ำฮะ นี่นะฮะเราลงแทบจะวันเว้นวันเลยตอนนี้สินค้า ยันมาตอนนี้มีเยอะมากมายเลยนะฮะยันมานะฮะติดดีๆทั้งนั้นนะครับ จะเป็นเฉพาะร้อยห้าร้อยสิบห้า ร้อยยี่นะฮะตอนนี้เต็มเลยนะครับนี่ แน่นๆเลยฮะ นี่นะฮะที่เมื่อวานลูกค้าถาม นี่นะฮะ อาร์ ที ร้อยสี่สิบพัทนะครับ หรือจะเป็น เก้าสิบ ดี ไอ นี่นะฮะหมื่นกว่าบาทนี่ฮะ มาเลือกชมเอา นะครับเครื่องมีเยอะนะฮะมากมายเลย ตอนนี้ก็โหรถ เข้าออกไม่ได้เลยฮะแน่นมาก วันนี้ลงอีกหนึ่งคันก็น่าจะไว้ด้านนอกแล้วดูแล้วว่า ก็ไม่มีอะไรมากครับพี่น้องก็ปักหมุดมานะฮะร้านเขียวเจริญยนต์คลองพิไกรนะครับปักหมุดมาได้เลยนะครับ ปักหมุดมาได้เลย หรือปักหมุดมาก็โรงเรียนบ้านเมืองพิไกร หรือสถานีตำรวจคลองพิไกรนะฮะอยู่ใกล้ๆนะครับมาง่าย มีแท่ง barrier นะฮะหน้าร้านนะฮะมีแท่ง barrier ก็ถามใครก็รู้จักครับมาที่ตำบลคลองพิไกรนะฮะ สถานีตำรวจก็ห่างกันห้าร้อยเมตรเองไม่ไกลครับ ก็ไม่มีอะไรมากขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ